การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและวิถีชีวิตเรียบง่าย มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านางสาวดาริน เธอเป็นคนที่สวยงามจนเป็นที่เล่าลือไปทั่วหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง ดารินมีผมยาวสลวยเหมือนเส้นไหม ใบหน้าที่สมบูรณ์แบบและรอยยิ้มที่สว่างไสว แต่ความสวยงามของเธอนั้นกลับถูกบั่นทอนด้วยลักษณะนิสัยขี้เกียจ เธอไม่เคยช่วยงานบ้านและไม่สนใจทำอะไรเลย ทุกวันเธอจะนั่งหรือนอนเล่นไปเรื่อยๆ ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นมีชายหนุ่มชื่อว่านายชนิน ชอนินไม่ได้มีหน้าตาหล่อเหลาเท่าไหร่นัก เขามีรูปร่างธรรมดา ใบหน้าที่มีลักษณะขี้เหร่และมักถูกล้อเลียนจากคนรอบข้าง แต่ชอนินเป็นคนที่ขยันและมีน้ำใจ เขาทำงานหนักทุกวันเพื่อช่วยครอบครัวและชาวบ้านในหมู่บ้าน แม้ว่าจะโดนดูถูก แต่เขาก็ไม่เคยโกรธเคืองและยังคงทำดีต่อไป วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่สดใส หมู่บ้านได้จัดงานเทศกาลใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันมาตกแต่งและเตรียมงานเพื่อให้เทศกาลนี้เป็นที่ประทับใจ ดารินก็มาเข้าร่วมงานด้วย แม้ว่าเธอจะไม่ได้ช่วยทำอะไร แต่ความสวยของเธอก็ยังคงดึงดูดความสนใจจากหนุ่มๆในหมู่บ้าน ชนินเองก็เข้าร่วมงานและคอยช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่ ในงานเทศกาลนั้นมีการจัดแข่งขันหลากหลาย ชอนินเข้าร่วมการแข่งขันเกือบทุกประเภท และสามารถคว้าชัยชนะมาได้หลายรายการ ทำให้เขาได้รับการยอมรับและชื่นชมจากชาวบ้านมากขึ้น ดารินเห็นชอนินชนะการแข่งขันหลายครั้ง ก็เริ่มรู้สึกสนใจในความสามารถของเขา แต่เธอยังคงรักษาความเชื่อว่าชายหนุ่มที่ดีต้องมีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา เมื่อวันหนึ่งผ่านไป ดารินเริ่มคิดถึงคำพูดของชนินที่ว่า ความสวยงามภายนอกนั้นไม่จีรังยั่งยืน ความงามที่แท้จริงอยู่ที่หัวใจและการกระทำ คำพูดนี้ทำให้ดารินเริ่มคิดถึงชีวิตของเธอเองและความหมายของความสวยงาม วันหนึ่งในช่วงเย็นหลังจากงานเทศกาล ชอนินได้มาเยี่ยมเยียนดารินที่บ้าน เขาเห็นดารินนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านอย่างเหงาหงอย ชอนินจึงเข้าไปพูดคุยกับเธอ
ดาริน ข้าสังเกตว่าเจ้าดูไม่ค่อยมีความสุข แม้ว่าเจ้าจะมีความสวยงามมากมายกว่าคนอื่น ข้าสงสัยว่าเจ้ามีสิ่งใดในใจหรือเปล่า
ดารินมองชอนินด้วยสายตาที่มีแววความเศร้า
ชอนิน ข้ารู้สึกว่าความสวยงามของข้าไม่ได้ทำให้ข้ามีความสุขอย่างที่คิด ข้ารู้สึกว่าข้าขาดบางสิ่งบางอย่าง
ชอนินยิ้มและพูดว่า
บางครั้งความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราเห็นภายนอก แต่มาจากสิ่งที่เราทำและการที่เราได้แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น
ดารินเริ่มคิดถึงคำพูดของชอนินและเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง
ข้าควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะมีความสุขและเติมเต็มชีวิตของข้า
ชอนินตอบว่า
เจ้าสามารถเริ่มต้นจากการช่วยเหลือผู้อื่นและทำสิ่งดีๆ ไม่ต้องทำใหญ่โต แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นการช่วยงานบ้านหรือการแบ่งปันรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง
ดารินฟังคำแนะนำของชอนินและเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอเริ่มต้นจากการช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆและค่อยๆขยายไปสู่การช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้าน แม้ว่าจะเป็นงานที่เหนื่อยและต้องใช้ความพยายาม แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความสุขที่เกิดขึ้นในใจของเธอ ชอนินสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของดารินและรู้สึกภูมิใจในความพยายามของเธอ เขาคอยให้กำลังใจและสนับสนุนเธอในทุกๆก้าว ดารินเองก็เริ่มเห็นถึงคุณค่าในตัวชอนิน แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา แต่เขามีหัวใจที่อบอุ่นและความขยันหมั่นเพียรที่ทำให้เธอรู้สึกชื่นชม เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างดารินและชอนินเริ่มเติบโตและลึกซึ้งมากขึ้น ทั้งสองคนได้เรียนรู้จักกันและกัน และร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างยอมรับและชื่นชมในความพยายามของดารินและชอนิน และเห็นถึงความรักที่แท้จริงที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา ในที่สุดดารินและชอนินก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน พวกเขาแต่งงานและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข ดารินได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความสวยงามภายนอก แต่เกิดจากการมีหัวใจที่ดีและการทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ชอนินเองก็ได้เรียนรู้ว่าการมีความรักและการได้รับการยอมรับจากผู้อื่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตา แต่เกิดจากการกระทำและความจริงใจ เขาและดารินได้สร้างตำนานความรักที่สวยงามในหมู่บ้าน และเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังในการใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและการทำความดี ดารินและชอนินได้มีลูกหลานที่น่ารักและอบอุ่น ครอบครัวของพวกเขาเป็นที่รักและเคารพของชาวบ้าน ทุกคนต่างเห็นถึงความสำคัญของการมีหัวใจที่ดีและการทำความดีเพื่อผู้อื่น เรื่องราวของสาวสวยขี้เกียจและหนุ่มขี้เหร่กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นบทเรียนที่สอนให้คนรุ่นหลังรู้จักความสำคัญของความเมตตา ความขยันและการทำความดี ไม่ว่าเราจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ความงามที่แท้จริงอยู่ที่หัวใจและการกระทำ และนี่คือเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมของสาวสวยขี้เกียจและหนุ่มขี้เหร่ที่สอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของการทำความดีและการมีหัวใจที่ดี ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความสวยงามภายนอก แต่มาจากการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและการแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น